สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าตอนนี้เราอยู่กับช่วงหุ้นดีเพื่อนขอนะครับพอดีมีเพื่อนขอเข้ามานะครับ กับหุ้น BEAUTY นะครับผมถามเขามาว่า BEAUTY เนี่ย ใกล้กลับตัวหรือยังนะครับผมถึงรอบกลับตัวหรือยังนะครับผม อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็เลยเข้ามาเอ่อ เข้ามา นับคลื่นแล้วก็ทำเอ่อแนวรับแนวต้านไว้รอแล้วนะครับผม แบบเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้อธิบายเลยเนาะจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งเอ่อนับคลื่นแล้วก็มานั่ง ทำแนวรับแนวต้านนะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับ BEAUTY นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ Time Frame Week นะครับผมมาดูภาพรวมกว้างของเขา คือทำไมไม่เอา Time Frame Month ก็ต้องบอกว่า Time Frame Month ใน detail มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อ่ามันทำให้ยากต่อการนับคลื่นนะครับผมส่วนเข้าไปใน Time Frame Day เนี่ยแทบไม่เห็นอะไรเลยนะครับอ่ะดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ยกรอบเนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะคือเขา sideway ค่อนข้างที่จะนานมากนะครับผมเนาะ ดู Time Frame Day เนี่ยนะครับผมดูรอบของเขาเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเข้ามาดูใน Time Frame Week นั่นเองนะครับผมอ่ะ <coughs> เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม BEAUTY นะครับผมนะ หลังจากที่เขาต่อต่อแตะๆอยู่แถวนี้ดูตรงเมาส์ผมนะอ่าเขาก็ขึ้นมาทำคลื่นหนึ่งนะครับผมย่อลงไปทำคลื่นสองเด้งขึ้นไปทำคลื่นสามนะครับย่อลงมาทำคลื่นสี่ เห็นตรงนี้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมขีดเส้นให้ นะ เออเพิ่มขยายมันหน่อยบางไป อ่า สักระดับสามแล้วกัน อ่ะ เห็นเส้นสีทองนี่ไหมครับ เส้นสีทองตรงนี้คือหัวของคลื่นหนึ่งนะครับผมทีนี้จุดสิ้นสุดของคลื่นสี่เนี่ยนะครับ มันย่อลงมา overlap ของคลื่นหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมันเป็นการปรับตัวขึ้นแบบ Terminal Impulse Wave นั่นเองนะครับ ย่อลงมาทำคลื่นสี่ overlap หัวคลื่นหนึ่งแล้วขึ้นไปทำคลื่นห้านะครับผมเป็นคลื่น bullish สูงสุดนะครับ นะ มันยาวกว่าคลื่นสามนะครับผม อืม เพราะว่าอะไร มันมีเหตุผล มันมีเหตุผลนะครับผม เพราะว่าจังหวะย่อของเขาลงมาเนี่ยนะครับผม ถ้าเป็น Terminal Impulse Wave นะครับผม การย่อลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยับนะครับผม ย่อลงมาค่อนข้างที่จะลึกนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าการปรับตัวลงมาแบบ correction ของเขาเนี่ยนะครับผม A B C เนี่ยลงมาลึกแล้วก็ปรับฐานใหม่เลยนะครับผม อ่า ลงมาทำ low ใหม่แล้วก็ปรับฐานใหม่เลยนะครับผม อืม นะสำหรับ BEAUTY นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้การปรับตัวขึ้นมาแบบ อ่า Terminal Impulse Wave นะครับผม แล้วก็ทำ Correction เอ บี ซี ถามว่าจบหรือยังนะครับผม มันก็เหมือนจะจบนะเพื่อนๆ เนี่ย มันก็เหมือนจะจบนะ แต่ถามว่าเทรนด์ของเขาเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานของเขาเนี่ย ธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับผม มันพร้อมกลับตัวหรือยังนะ คือดูตรงกราฟตอนเนี้ย มันจบ cycle นะครับผม ใน time frame week เนี่ย มันจบ cycle นะครับ มันพร้อมที่จะขึ้นไปทำ cycle ใหม่นะครับ แต่เราก็ต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานของเขานะครับผม ธุรกิจของเขานะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราเราจะไม่ได้เข้าไปเจาะตรงนั้นนะครับผมเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายเล่นสั้นนะครับผม ผมเนี่ยดูกราฟเป็นหลักนะครับผม ถ้าไปถูกทางก็ take profit นะครับผมนะ ถ้าผิดทางผมก็แค่ cut loss นะครับ เออ ก็ในภาพรวมของ time frame week ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะ อืม จบขึ้นซีเรียงโอ้ยมันจบแล้ว จบแล้ว จบแล้วนะครับผม มันพร้อมที่จะขึ้นไปทำ cycle ใหม่ แต่ดูสิเขา sideway ถ้า sideway ขนาดนี้นะครับผม มัน อืม จะพูดยังไงดี ถ้าเป็นทรงนี้ก็คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวกาง volume by price ให้ดูนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า volume by price volume by price อ่า เนี่ย เห็นไหม ราคาสะสมสูงสุดก็อยู่แถวนี้เลยนะครับผม อยู่แถวนี้เลยนะ อันนี้คือฐานของเขานะครับผม ถ้าถามว่าจะลงลึกกว่านี้ได้ไหม อืม มัน มันลงค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็มันขึ้นค่อนข้างที่จะยากนะครับผม ใน ใน ในโซนนี้นะครับ จะบอกว่าเป็นฐานมั่น ฐานหลักฐานสำคัญเลยไหม ก็ต้องบอกว่าใช่เลยแหละนะครับผมสำหรับ BEAUTY เนาะ ถ้าคนมีของในกรอบนี้นะครับผมแถวแถวอ่าสองบาทสี่ตังค์ แล้วก็ได้แถวเจ็ดสิบตังค์นะครับผมในกรอบนี้นะครับผมเป็นราคาสะสมสูงสุดแล้วนะครับ นะถ้าใครมีอยู่แล้วเชื่อในธุรกิจของเขาก็ถือเฉยๆไปอยู่ในกรอบสองบาทสี่ตังค์แล้วก็ ศูนย์จุดเจ็ด เอ่อเจ็ดสิบตังค์นั่นเองนะครับผมอืม เนี่ยสะสมสูงสุดเลยนะครับผมเนาะ โอเค เราขยับเข้าไปดูใน time frame day ไปดูแนวรับแนวต้านนะครับอยู่ในอยู่ในกรอบนี้ นะ เราจะแคปภาพเข้าไปในกรอบนี้นะครับผมอ่า นะ โอเคปิด volume by price ซะก่อน อ่ะเข้าไปที่ time frame day โอเค ถอยกราฟออกมา อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม ถอยกราฟออกไป อ่า อืม โอเค อ่าอ่าอ่า นะครับ ดู time frame day ในภาพกว้างๆนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าแนวต้านของเขาเนี่ยจะมีอยู่สองแนวนะครับผม ก็คือ แปดสิบหกตังค์นะครับผมก็อยู่โซนนี้นะเดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็แนวต้านต่อไปอยู่แถวๆบาทสิบเอ็ดตังค์นะครับผม บาทสิบเอ็ดตังค์บาทสิบสองตังค์แถวนี้นะครับผมซึ่งมันมีนัยยะนะครับ เนี่ย นะแนวต้านนี้มีนัยยะนะ อ่า แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ อ่า นะอันนี้คือมีนัยยะนะครับผม ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยยะสำคัญนะครับผม อีกอย่างนะครับผม ถ้า BEAUTY นะครับผมมีการดีดตัวขึ้นมาในระดับบาทกว่าๆเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย คือเส้นสีแดงตรงนี้นะครับผมน่าจะไหลลงไป support ในราคาแถวๆนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเบรกขึ้นมาได้นะครับผม BEAUTY ก็มีความเป็นไปได้ที่จะ กลับตัวนั่นเองนะครับอ่า ทีนี้ซูมเข้ามา โอเค อ่าเอา ซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม นะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับผม นะ แนวต้านของเขาแถวๆ แปดสิบหกตังค์นะครับผมแถวนี้นะครับผมก็ถือว่ามีนัยยะนะครับผมเนี่ยก้อนนี้ทั้งก้อนเลยขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะครับผมแล้วก็ย่อลงมาปัจจุบันราคาของเขาปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมโลลึกสุดที่เขาทำก็คือหกสิบตังค์ แต่จะบอกว่าเนี่ยราคา ศูนย์จุดหกสี่ คือแท่งตรงนี้นะครับผมเนี่ยเขาทำโลไว้ที่ ศูนย์จุดหกสี่ ถ้า BEAUTY นะครับผมลงมาแตะ ลงมาลึกกว่าเส้นสีทองเนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขยาย ให้ อ่า ถ้าเขาลงมาลึกนะครับผมลงมาลึกกว่าเส้นสีทองนี้ มีความเป็นไปได้ที่จะทำโลใหม่สำหรับ BEAUTY นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม BEAUTY นะครับ BEAUTY ห้ามหลุด ศูนย์จุดหกสี่ นะครับผมนะสำหรับ BEAUTY ห้ามหลุดเด็ดขาดนะครับผม แล้วก็ไปวัดแนวต้านที่ ศูนย์จุดแปดหก เบรกขึ้นผ่านให้ได้นะครับผม เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า เนี่ย ก็จะ support ราคาของคุณเองนะครับผมสำหรับ BEAUTY เนาะ อืม ก็เห็นอีกสัญญาณหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจก็คือ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย เอา เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม อาร์ เอส ไอ ของเขานะครับผมเนี่ย มันมีการยกโลนะครับ อ่า ราคาย่อลงมา คือ คือ ไฮ ของเขาเนี่ย มันย่อลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม อาร์ เอส ไอ ยกโลขึ้นนะครับผม นี่คือสภาวะ bullish divergence นะครับผม อ่ะ ก็มีความหวังนะครับผมที่จะกลับตัวขึ้นไปนะครับผม ไฮสูงสุดของเขาก็คือ บาทหกสิบสาม อืม นะครับ นะครับ อาจจะเปลี่ยนสีสักหน่อย เป็นสีเขียว ไฮสูงสุดใกล้ๆก็แถวๆบาทหกสิบสามนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผม คุณต้องผ่าน แปดสิบหก ตังค์ซะก่อนเนาะ และเบรกแถวๆบาท บาทสิบเอ็ด ตังค์เนี่ยขึ้นมานะครับผม คุณก็จะกลับตัวแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยไหลลงมา support แน่ๆ แล้วค่อยไปวัด high เดิมเนาะ ค่อย ค่อยลุ้นวัด high แถวๆบาทหกสิบสามนะครับผม อืม นะครับ ใน Time Frame Day ก็สรุป BEAUTY ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ Volume เอ่อ มาดูที่ Broker หน่อย ก็คือไม่มีโบรกเกอร์ไหนนะครับ ไม่ให้ความสนใจเลย โอเค พี อี ศูนย์ Dividend ศูนย์ อี พี เอส ศูนย์ แสดงว่าพี่เขาขาดทุนมานะครับผม แน่ๆนะครับ นะ ขาดทุนมานะครับผม แน่ๆนะครับ โอ้ ก็ ต้องเข้าไปดู ปัจจัยพื้นฐานของเขาเนาะอืม ต้องเข้าไปดูปัจจัยพื้นฐานเขาว่าธุรกิจของเขาเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมที่จะอ่าที่จะกลับตัวหรือ turnaround นะครับผมสำหรับ BEAUTY เนาะ แต่จากกราฟเนี่ยนะครับผมตรงนี้เนี่ยภารกิจของเขาก็คือ บาทแปดสิบหกต้องทะลุขึ้นไปให้ได้ซะก่อนนะครับอืม อ่ะมาสรุปแนวรับแนวต้านนะครับผม สำหรับ BEAUTY นะครับ แนวรับเนี่ยนะครับผมอยู่ที่บาทหกสิบตังค์นะครับผม นะแต่ถ้าราคาของเขาหลุด หกสิบสี่ตังค์ลงมา ทำโลใหม่แน่นอนนะครับผมสำหรับ BEAUTY เนาะเพราะฉะนั้นหกสิบสี่ตังค์เนี่ย ราคาหกสิบสี่ตังค์เส้นสีทองนี่นะ เพราะฉะนั้นอย่าหลุดเลยนะครับผมสำหรับ BEAUTY เนาะ แล้วก็ แนวต้านแรกก็บาทแปดสิบหกนั่นแหละแล้วก็บาทสิบเอ็ดตังค์แล้วก็บาทหกสิบสามตังค์นะครับผมเนาะ ทะลุบาทสิบเอ็ดตังค์ขึ้นไปได้ กลับตัวนะครับผมสำหรับ BEAUTY กลับตัวแน่นอนนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ทำ Divergence แล้วอ่ะก็ลุ้นเด้งนะครับผมลุ้นเด้งเบาๆนะครับผมเนาะ อุปสรรคความน้ำคือบาทแปดสิบเอ่อหกสิบแปดตังเอ้ยแปดสิบหกตังค์บาทสิบเอ็ดตังค์แล้วก็บาทหกสิบสามตังค์นะครับผม นะสำหรับใครที่เข้ามาอยู่ในกรอบนี้ ลุ้นเด้งนะครับผม อ่า หลุดบาทหกสิบสี่ตังค์เนี่ย ผมมองว่ามันไม่โอเคแล้วนะครับผมสำหรับ BEAUTY มันไม่โอเคเลยนะครับผม นะ ก็จุดตัดขาดทุนก็โลเดิมเลยครับหกเอ่อหกสิบตังค์นะครับผมนะ เพราะเขาจะทำโลใหม่นะครับผมถ้าลงมาถึงระดับนี้นะครับสำหรับ BEAUTY นะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลัง ตามหุ้นอยู่เนาะอยากให้ผมเปิดกราฟนะครับผมแล้วก็แชร์ไอเดีย แชร์ความคิดเห็นนะครับผม ก็สามารถ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมผมก็จะนำหุ้น แบบนี้มาเปิดกราฟเนาะแล้วก็มาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆนะครับผม แบบนี้ ทุกสุดสัปดาห์นะครับผม เนาะ โอเค เอ่อขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นะแชร์ให้หน่อยนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับผมขอความกรุณานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสวีดัสสวัสดีครับ